ช้าช้าช้าพี่
ขอบคุณ ได้ครับขอบคุณมาก
จ้าน้อง
สวัสดีครับ
ช้า
เดินช้าๆปอนเดินช้าๆ โอ๊ยพอแล้วพี่เปลี่ยนชุดนะ
เดี๋ยว
ใส่ตอนนี้เลย
เดี๋ยวค่อยอันนั้นก็ได้
รองเท้าอ่ะ
และนี่คือบรรยากาศสดนะครับที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ บรรยากาศการปล่อยตัวนายหฤษฎ์มหาทน และนางสาวณัฐิกา ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็น2ใน8แอดมินเพจการเมือง ต่อต้านคสช.และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ โดยทั้งสองแอดมินทั้งสองคนนี้นะครับศาลทหารอนุญาตให้ประกันตัว ออกมาด้วยหลักทรัพย์คนละ 500,000 บาท เมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับ ด้านข้างของคุณหฤษฎ์มหาทนก็คือคุณพ่อของคุณหฤษฎ์นะครับชื่อคุณกฤษมหาทนครับ ตอนนี้ทั้งสองก็กำลังเดินเท้าออกจาก เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร มีกลุ่มญาติๆและเพื่อนของคุณหฤษฎ์มารอให้กำลังใจคุณหฤษฎ์ที่ด้านนอกครับ คุณหฤษฎ์มหาทนเป็นหนึ่งใน8แอดมินนะครับที่ถูก เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารบุกจับกุมเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นแอดมิน เพจการเมือง ต่อต้านคสช.โดยแจ้งข้อกล่าวหาคือความผิดอาญาตามมาตรา 116 ยุยงปลุกปั่นและความผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อย่างไรก็ตาม 6 แอดมินที่เหลือได้รับการประกันตัวไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ศาลได้อายัดตัวไว้ 2 แอดมินคือคุณหฤษฎ์และคุณณัฐิกาเนื่องจากมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม อีกหนึ่งข้อกล่าวหาคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
เพราะว่าตอนแรกเราเข้าใจว่าจะปล่อย เดี๋ยวเห็นว่า เอายังไงเอาทีเดียวหรือยังไงครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนรอบนึงแล้วก็เดี๋ยว คุณพ่อยืนใกล้ๆปอนได้เลย
โอเคครับ เคยแต่เป็นคนจับนะเดี๋ยวนี้มีคนจับให้ โอเคครับโอเคครับได้ครับ เอาเลยพี่ เอาท่าไหนตัดเลย อันนี้นะ โอเคโอเคโอเค
ทางนี้
ถ้าติดครึ่งหนึ่งนี่ต้องไปตัดทิ้งนะตัดทิ้งนะติดครึ่งหนึ่ง
เอานี้ใช่ไหมมึงขยับตรงนี้
ไม่มีนะโอเคครับ พร้อมยังครับ
โอเคครับ
ปอนอยากจะพูดถึงปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวกับการใช้อินเทอร์เน็ตยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมเอาที่จะพูดก่อนหรือว่ารอพี่นัทก่อนไหมหรือเอาที่จะพูดเลย
ที่อยากพูดเลย
โอเคครับก็คือผมขอ สี่ประเด็นนะครับ คืออย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณ ศาลที่ท่านมีความเมตตาแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความช่วยเหลือผมทั้งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็คือถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือนี้ก็คงไม่มีโอกาสนี้ แล้วก็เรื่องที่สองผมขอยืนยันว่าผมจะไม่หนีแล้วก็จะสู้คดีแล้วก็ขอยืนยันในความบริสุทธิ์และขอยืนยันในความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรม ราชวงศ์ทุกองค์ทุกพระองค์ครับ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือว่า นอกจาก ตอนเนี้ยในกรณีเคสของพวกผมนี่ถือว่าเป็นเคสที่ยากมากที่ได้รับการประกันตัว ทีนี้ในเมื่อมี แค่ไม่กี่คนผมเข้าใจว่ามีแค่แม่ของนิวกับผมสองคนที่ได้รับการประกันตัวแต่ว่าในเรือนจำยังมีนักโทษที่เป็นคดี112และคดีการเมืองอีกจำนวนมาก ที่ยังอยู่ในเรือนจำ แล้วก็มีหลายคนที่เขาโดนคดีมาโดยที่เขา แทบจะไม่เกี่ยวอะไรเลยเช่นอาจจะทำธุรกิจแล้วก็ทะเลาะกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็เลยไม่รู้ว่าจะอะไรก็กลั่นแกล้งโดยการฟ้อง112ไว้ก่อน ผมก็อยากจะขอเรียกร้องว่า ให้ศาลมีความเมตตาในการประกันตัวนักโทษคนอื่นๆด้วยเพื่อที่จะได้ออกมาสู้ตามกระบวนยุติธรรม ซึ่งเรายืนยันว่าเราบริสุทธิ์ดังนั้นเราจะขอสู้ตามกระบวนการยุติธรรมมีบางคนคือถูกจับมาแล้ว2ปีสู้คดีอยู่2ปีก็ประกันตัวไม่ได้เท่ากับติดคุกฟรี2ปี นะครับ อย่างสุดท้ายก็คือผมอยาก ขอบคุณและก็ขอร้องทุกคนให้เข้าใจว่าการที่เราเป็นนักโทษ112หรือถูกคดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราทำผิดไปแล้ว เรายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าจะจบกระบวนการต่อสู้ นะครับ ก็อยากขอขอบคุณสังคมที่มีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อยากจะชี้แจงไปยังสังคมว่า คือเราทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างที่เขากล่าวหา มันเป็นคดีที่กล่าวหากันง่ายมากสมมุติว่าเราไม่ชอบใครเราแค่ไปแจ้งตำรวจว่าเฮ้ยคนนี้พูดแบบนี้นะมันมีคนติดมาโดยที่ไม่มีพยานเลยด้วยซ้ำก็ติดแล้วก็ยากที่จะประกันตัวได้ครับ
กรณีของคุณหฤษฎ์เนี่ยถือว่าเป็นกรณีที่เป็นประเด็นในสังคมเหมือนกันเกี่ยวกับการที่ การละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวในการใช้อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับอยากจะกล่าวถึงกรณีนี้ว่าอย่างไรบ้าง
ในเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนตัวของละเมิดสิทธิในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะ คือ ในเรื่องนี้ฮะเดี๋ยวผมจะขอไปให้ข้อมูลในชั้นศาลเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับรูปคดี แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตอย่างระมัดระวัง แต่เรื่องของวิธีว่าอาจจะมีคนสงสัยว่าเขาใช้วิธีไหนหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวขอให้ไปรอดูในชั้นศาลอีกทีเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการต่อสู้ของคดีครับ
กระบวนการในชั้นศาลต่อไปนี่ศาลนัดเมื่อไหร่
ตอนนี้ผมยังอยู่ในระหว่างการฝากขังก็คือ ตามกระบวนกฎหมายแล้วถ้าเกิดว่าคดีที่โทษเกิน10 ปีจะฝากขังได้84 วันตอนนี้ผมเข้าใจว่าเหลืออีก24 วันเหลืออีก24 วันที่ยังเป็นฝากขังแล้วจากนั้นถ้าทางอัยการทำสำนวนเสร็จเขาก็จะส่งฟ้องหรือว่าถ้าอัยการพิจารณาแล้วว่าหลักฐานอ่อนก็อาจจะไม่ส่งฟ้อง ขึ้นอยู่กับทางอัยการ
แล้วทางตัวเรามองว่ายังไงบ้าง
ผมคิดว่าโดยส่วนตัวอย่างแรกคือผมยืนยันอยู่แล้วว่า ทางผมอ่ะ ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแล้วตัวหลักฐานที่เขาเอามาฟ้องก็ไม่ได้มีอะไร คือมันมีการ เอาข้อมูลบางส่วนแล้วก็ตัดบางส่วนออกไปทำให้ พอไปอ่านดูแล้วมันอาจจะแบบมีความหมายที่แบบ คิดไปทางนั้นได้แต่โดยจริงๆแล้วไม่มีอะไรผมคิดว่าถ้า อัยการมีความเมตตาก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยไม่ต้องเสียเวลาหรอกไม่ฟ้องไปเลยอันนี้เป็นความคาดหวังแต่ถ้า อัยการฟ้องก็เขาก็ทำไปตามหน้าที่ของเขาซึ่งผมก็เตรียมที่จะไปสู้คดีในชั้นศาลครับเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
มีข้อสังเกตยังไงกับเหตุการณ์ตอนถูกควบคุมตัวไหมคะ
เรื่องการถูกควบคุมตัวก็เป็นส่วนของในชั้นศาลเหมือนกันครับ ผมเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนคือทำไปตามหน้าที่ โดยตัวเขาผมก็พูดคุยกับเขาได้ดีเขาก็ไม่ได้ มีความประสงค์ที่จะทำแต่บางทีมันก็ เป็นหน้าที่ของเขา ผมก็ เรื่องอะไรที่เขาทำอะไรกับเราไปก็ถือว่าให้อภัยกันไม่ติดใจครับแต่ว่าเรื่องในการสู้คดีก็เป็นส่วนสู้คดีเราก็ต้องเอาตรงนี้มาใช้ด้วยขอบคุณมากครับ
คุณพ่อมีอะไรจะพูดถึงลูกชาย
พ่อก็มั่นใจในตัวลูกในความบริสุทธิ์ ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการที่ ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ ยังไม่ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ก็ขอบคุณศาลที่มีเมตตา แล้วให้หฤษฎ์เขาได้มาต่อสู้ตามกระบวนการ แล้วเขาใช้สิทธิในระหว่างเขาเป็นผู้ต้องหา สิทธิที่พื้นฐานที่เขาจะได้รับพ่อก็ดีใจในจุดนี้ที่ศาลมีเมตตาให้เราได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาเพื่อหฤษฎ์เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาผิดหรือไม่ผิดแต่ถ้าผิด ศาลตัดสินยังไงก็ต้องยอมรับอย่างนั้นแต่พ่อยืนยันอีกครั้งที่หนึ่งว่าหฤษฎ์เนี่ยเขาจะไม่ยอมหลบหนีเด็ดขาดเท่ากับเหมือนกับว่าศาลกลัวแต่ว่าจะหลบหนีแต่พ่อยืนยันแล้วว่าคนอย่างหฤษฎ์เนี่ยจะไม่มีหลบหนีจะต่อสู้คดีถึงที่สุดครับผมขอบคุณมากครับ
หลังจากนี้คุณพ่อมีอะไรจะแนะนำหรือว่าจะพูดกับหฤษฎ์ในด้านการเคลื่อนไหวหรือว่าในด้านการ
ก็เพราะหฤษฎ์นี่พ่อไม่สามารถที่จะคุยเขาได้หรอกเพราะว่าเขารู้เขาทำอะไรเขารับผิดชอบตัวเองเขาเอง เพราะมีความภูมิใจว่าลูกเขามีความรับผิดชอบตัวเองเขาทำอะไรเขาต้องคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือไม่ผิดถูกต้องเขายืนยันกับพ่อพ่อไปเยี่ยมทีไรเขาก็พูดอย่างนี้ตลอด คือพ่อเชื่อตั้งแต่ดูเขามาตั้งแต่เด็กแล้ว พ่อเลี้ยงลูกแบบ ATM มาตลอดคือเวลาลูกต้องการจะใช้เงินให้กดเอาอย่างนี้มาตลอด แล้วส่วนหฤษฎ์เขาเป็นคนที่แนวความคิด ซึ่งแนวความคิดเขานะทุกอย่างพ่อก็ถือว่าปกติใช้ได้เขาคิดอะไร จะผิดพลาดในน้อยที่สุด สำหรับหฤษฎ์แต่คราวนี้เขาผิดพลาดเพราะผิดพลาดในกระบวนการระบบกล่าวหาเชื่อเลยว่าผู้ต้องหาคือระบบกล่าวหาเมืองไทยอันนี้พ่อก็ยอมรับแต่พ่อขออย่างเดียวว่าขอให้ได้รับการประกันตัวเพื่อหฤษฎ์เขาจะได้มาต่อสู้ทางคดีศาลก็ยังมีเมตตาให้ความยุติธรรมในจุดนี้พ่อก็ดีใจที่สุดแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำพูดของคุณหฤษฎ์ มหาทนนะครับที่ยืนยันว่าตนเองบริสุทธิ์ และจะไม่หนีไปไหนยืนยันว่าจะต่อสู้คดีในชั้นศาล จนถึงที่สุดครับ
ไป
ไปรอป้ายหน้าเลยค่ะ
มีประชาชนและแม่ค้าในท้องที่มายื่นดอกไม้ให้กำลังใจคุณหฤษฎ์ มหาทนอย่างต่อเนื่อง
พี่แหม่มใช่ลุงนั่นเปล่า ใช่ลุงทหารนั่นเปล่า
ไม่ลุงทหารเดินไปไหนละ
ตั้มมา
และผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ประชาชนกำลังมอบดอกไม้ให้ก็คือคุณณัฐิกา วรไทยวิทย์นะครับ หนึ่งใน8แอดมินที่ถูกกล่าวหาว่าจะทำเพจต่อต้านคสช.เช่นกันครับ ทั้งสองคนนี้คือคุณณัฐิกาและคุณหฤษฎ์ มหาทน ถูก ศาลทหารฝากขังกว่า5 ผลัดนะครับรวมเวลา60 วัน
โอ้ย รถยังติดเหมือนเดิมพี่ แม่ ขอ รู้สึกเหมือนมางานรับปริญญาพี่
จะมาสัมภาษณ์ร่วม